สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่ประมูลมาจาก chilindo นะครับ ใช้แล้วครับ แต่เอามารีวิวให้ดูครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่ เริ่มจากอันแรกนะครับ กล่อง VR
กล่อง VR
ประมูลได้ในราคาเท่าไหร่พิษ
แว่นตา VR ไม่ใช่กล่อง VR
อันนี้กล่องมันไง อันนี้แว่น
โอเค อันนี้แว่น อันนี้แว่นครับผม อันนี้เป็นแว่นนะครับผม
ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ประมูลมาได้ในราคา131 บาท
131 บาทนะครับ กันกระแทกหายแล้ว จริงๆมีกันกระแทกด้วยครับ ก็ใช้ได้ครับ ลองแล้วครับ ส่วนอันนี้ พัดลมครับพัดลม อันนี้ราคา 80 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะ ใช้ได้จริงครับ เย็นด้วย นี่ โอ้โห พัดเย็นครับ นี่ครับ มีลาย นะครับ เว็บ chilindo ครับ ประมูลได้ครับ เป็นแบบนี้มาให้ ชาร์จแบตได้ครับ นี่ 80 บาทนะ ไม่รู้ว่าแพงหรือถูก ครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ